นี่แม่กล้ามีปัญหากับผมใช่ไหม
แกกล้าทำแบบนี้กับแม่ตัวเองได้ไง
คนแก่ๆแบบเนี้ยอยู่ไปก็เป็นภาระให้ไปอยู่บ้านพักคนชรามันก็ถูกกันนี่ครับ นี่แม่ทำอะไรของแม่วะฮะเสียงดังลั่นบ้านไปหมดแล้วผมไม่ได้ผมข้าวแค่นี้ทำไม่ได้ใช่ไหม
เปล่านะลูกเปล่าแม่ไม่ได้ตั้งใจอะแม่ไม่ได้ตั้งใจลูก
มานี่เลย
แม่เจ็บนะลูก
ผมบอกแม่ให้ไปอยู่บ้านพักคนชราแม่ก็ไม่ไป แม่รู้ไหมว่าผมลำบากแค่ไหนที่ต้องดูแลคนแก่ๆแบบแม่เนี่ย
อย่าทำอะไรแม่เลยนะแม่ขอร้องล่ะอย่าทำอะไรแม่เลยนะลูก
ตัวปัญหาจริงๆ เดี๋ยวถ้าพี่เฮดกับพี่เนยมาแม่บอกพวกเขาเลยนะว่าแม่อยากไปอยู่บ้านพักคนชรา เข้าใจไหม ใครมาเคาะบ้านเวลานี้วะน่ารำคาญจริงๆรออยู่ตรงนี้นะ และอย่าสร้างความวุ่นวายให้ผมอีก
จ้าลูก
อ้าว พี่เฮดพี่เนยทำไมกลับมาไวจังครับไหนบอกว่าจะมาตอนเย็นไม่ใช่หรอ
พอดีพี่กับเฮดเคลียร์งานเสร็จไวอะก็เลยแวะมาหาแม่
แล้วแม่ล่ะ
แม่อยู่ข้างในครับ
ไป
แม่งจะมาอะไรตอนนี้วะ
แม่กินข้าวแล้วเหรอคะ
เออ
อ๋อกินเรียบร้อยแล้วครับพี่เนยผมทำปลานึ่งมะนาวให้แม่กินแม่กินเยอะมากเลยนะครับ ใช่ไหมครับแม่
เออ ใช่จ้ะ
หนูเห็นแม่กินข้าวอร่อยหนูก็อุ่นใจแล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวรอผมกับเนยเคลียร์งานอีกนิด ให้อะไรมันลงตัวกว่านี้อีกหน่อยแล้วผมจะมารับแม่ไปอยู่ด้วยที่บ้านนะครับ
หนูจะพาแม่ไปเที่ยวเยอะๆเลยดีไหมคะแม่
ระหว่างนี้ก็ฝากแม่ด้วยนะวิน ดูแลแม่ดีๆล่ะ
โห พี่เฮดไม่ต้องห่วงเลยครับผมดูแลแม่อย่างดีเลยครับ <laughs> ใช่ไหมครับแม่
ใช่จ้ะลูกวินอะดูแลแม่อย่างดีเลยลูกแต่เฮด เนยลูก แม่อยากไปอยู่บ้านพักคนชราน่ะ
แม่คะ ทำไมอยู่ๆแม่ถึงอยากไปอยู่บ้านพักคนชราล่ะคะมีอะไรหรือเปล่าคะแม่
เออ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะลูก แม่ไม่อยากรบกวนลูกๆนะจ๊ะอีกอย่างอะที่บ้านพักคนชราคนตั้งเยอะตั้งแยะถ้าแม่ไปอยู่อะแม่ก็จะได้มีเพื่อนคุยด้วยไง
แม่ครับ อยู่บ้านก็ดีอยู่แล้วทำไมถึงอยากไปบ้านพักคนชราเหรอครับ พี่เฮดกับพี่เนยยุ่งก็จริง แต่แม่ก็ยังมีผมอยู่นะครับ
นั่นสิคะแม่ แม่อยู่บ้านกับวิน แม่ก็สบายอยู่แล้วนี่คะ รองานหนูกับเฮดเสร็จเมื่อไหร่อ่ะ หนูจะมารับแม่ไปอยู่ด้วยนะคะ ช่วงนี้หนูยุ่งๆกันอยู่นิดหน่อยอะค่ะ
แม่อยู่นี่วินจะได้ดูแลแม่ได้ด้วย ผมเองก็สบายใจกว่า บ้านพักคนชรา มันจะไปน่าอยู่เท่าบ้านเราได้ยังไงล่ะครับ จริงไหมวิน
จริงครับ พี่เฮดกับพี่เนยพูดถูกครับ แม่อยู่กับผม ผมจะดูแลแม่เอง พี่เฮดกับพี่เนยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
แม่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ พวกเราอะดูแลแม่ได้อยู่แล้วค่ะ
ใช่ครับ แม่คนเดียวอ่ะยังดูแลผมกับวินมาจนโตป่านนี้ได้เลย ตอนเนี้ยมันถึงเวลาที่พวกผมจะต้องดูแลแม่ตอบแทนบ้างแล้วล่ะครับ
ได้ได้เดี๋ยวฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
มีอะไรหรือเปล่าคุณ
เอ่อ พอดีว่าที่บริษัทโทรมาค่ะ บอกว่ามีธุระด่วน เราสองคนต้องรีบกลับแล้วล่ะค่ะ
แม่ครับ ผมซื้อโสมมาฝากด้วยนะครับ เย็นเนี้ยเดี๋ยวให้วินต้มซุปบำรุงร่างกายให้แม่นะครับ อ่ะวิน
เออ ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะดูแลแม่อย่างดีเลยครับ
แม่คะ งั้นหนูกลับก่อนนะคะ
ของดีๆแบบนี้ต้มให้ยายแก่ๆอย่างแกกินก็เสียดายของเปล่า บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ มิกี้แกกำลังจะบอกพี่สะใภ้ใช่ไหม ว่าฉันเป็นคนบังคับให้แกพูดอ่ะ
แม่เปล่านะลูกแม่เปล่าแม่ไม่กล้าหรอกลูก
ผมขอกุญแจรถหน่อยดิ
คุณไม่ได้เอาไว้ที่ฉันค่ะ
เอ้า สงสัยผมจะลืมไว้บ้านวินแน่เลยอะ
คุณเนี่ยจริงๆเลยอะ
ไม่กล้าก็ดีแล้ว ผมเตือนอะไรแม่อย่างหนึ่งนะตอนนี้แม่อยู่บ้านผม ผมเป็นคนเลี้ยงดูแม่แม่ต้องทำตัวดีๆแม่ถึงจะได้อยู่ที่นี่ต่อ แต่ถ้าแม่ทำตัวไม่ดี เตรียมเก็บข้าวของย้ายไปอยู่บ้านพักคนชราเลย อะไร มองอะไรนี่แม่กล้ามีปัญหากับผมใช่ไหมฮะ
ทำอะไรอะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
แกทำอะไรแม่ฮะวิน
พี่พี่พี่เฮด ทำไมกลับเข้ามาครับไหนว่าจะไปบริษัทไม่ใช่เหรอครับ
นี่ถ้าฉันกับเพชรไม่กลับมา ก็คงไม่เห็นว่านายทำอะไรกับแม่แบบนี้อะ
เออ พี่เนยฟังผมก่อนนะครับคือผมกับแม่แค่พูดเล่นกันนะครับ
พูดเล่นงั้นเหรอ นี่แม่แกนะวิน แกกล้าทำแบบนี้กับแม่ตัวเองได้ไงอะ
ถึงว่าล่ะทำไมแม่ถึงอยากไปอยู่บ้านพักคนชรา ก็เพราะว่านายรังแกแม่แบบนี้ไงล่ะ
งั้นก็ดี ไหนๆพวกพี่ก็รู้แล้ว ผมจะได้เลิกเสแสร้งปั้นหน้าสักที คนแก่ๆแบบเนี้ยเนื้อตัวก็มีแต่กลิ่นเหม็นวันๆก็ไม่ทำอะไรอยู่ไปก็เป็นภาระ ให้ไปอยู่บ้านพักคนชรา มันก็ถูกกันเนี่ยครับ
แกพูดอะไรออกมารู้ตัวไหมฮะ
ถ้าพี่ไม่อยากให้แม่ไป พี่ก็รับแม่ไปอยู่ด้วยสิแล้วก็ไม่ต้องเอากลับมาส่งนะผมอยากอยู่คนเดียวผมไม่อยากมีตัวภาระแบบนี้
ถึงฉันจะเป็นแค่ลูกสะใภ้แต่ฉันก็ไม่มีวันให้แม่ไปอยู่บ้านพักคนชราเด็ดขาด
ก็ลองดูดิพี่กับพี่เฮดวันๆยุ่งแต่เรื่องงาน พี่จะมีปัญญาเลี้ยงดูแม่เหรอ ฮะ
ไม่เกี่ยวกับแก แม่ครับ แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ ต่อให้พวกเราจะต้องกินข้าวคลุกกับเกลือ ผมก็ไม่ยอมปล่อยให้แม่ต้องลำบากหรอกครับ
แม่คะ หนูกับเฮดจะดูแลแม่ไปตลอดชีวิตค่ะ
ฉันผิดหวังในตัวแกจริงๆฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะกล้าทำกับแม่ที่อุ้มท้องเลี้ยงดูแกมาตั้งแต่เล็กๆแบบนี้ได้ต่อจากนี้ไปแกไม่ใช่น้องชายของฉันไม่ใช่ลูกของแม่อีกต่อไปเชิญแกใช้ชีวิตอันสุขสบายของแกไปคนเดียวเถอะ
ไปกันเถอะค่ะกลับบ้านเรานะคะแม่ แม่แก่แล้วอย่าคิดว่าแม่เป็นภาระ วัยเด็กแม่ดูแลเราได้ วัยแก่ เราต้องดูแลแม่นะคะ